ครับพบกับจองลุงเดียทีมหลังบ้านน้องอุงอิงนะครับ ต่อจากคลิปที่แล้วนะครับ ก็ช่วยพ่อใหญ่เอาสังซี่นะครับ มุ่งแล้วครับทีนี้ สังซี่เป็นใหญ่แป๊บเดียวครับ นี่วัฒนา นี่นาแรงนะครับไม่ใช่นาพ้น ก็เลยพ่อใหญ่ทำไปเรื่อยๆ ตอนหน้าพ้นก็ต้องไล่คนช่วยครับ ให้มันเสร็จเร็ว ภาพสั้นไปนิด นี่ครับ หกสิบเปอร์เซ็นต์แล้วครับ ตรงนี้ก็เสร็จ นี่พ่อใหญ่จะทำที่หนังนอนเล่นตรงนี้นะครับ ได้ยินเสียงหายใจไหม นานๆออกแรงที่ อ๋อ อ๋ออันนี้ที่นั่งเล่น
ที่ เอาไว้ไปใส่อหยังอหยังที่บนบนวัด
อืม
ตัวคำ เครื่องนี่นะ บัดนั้นก็สิ พี่หนาก็สิง่ายอันกลางเข้าไป มันจะอยู่ในกลาง
ย้ายไปไหนอีกพ่อใหญ่
บ่
อ๋อ
ย้ายเสานั้นเข้าไปบัดนั้น พี่หนา เครื่องเบิดก่อน
อ๋อ
ย้ายเสากลางเข้าไป
ย้ายเข้าในนะ
ย้ายเสากลางมันเลย
อ๋อ
โอ้มัน
มันสามเสานี้มันก็ย้าย ได้หมดเลยพ่อใหญ่ทั้งนั้นย้ายย้ายได้สองมั้ง
ย้ายได้สามนี่แหล้ว
อ่าสามย้ายได้นี่
ย้ายเขาข้างเลยเพื่อก่อก่อน
อืม เนี่ยกับนายจังมีโครงการแล้วครับ
ยกเสารุ่น
ไปเดี๋ยวยกเสาแป๊บครับ เรียบร้อยครับเจ้าสามตน ดิ่งด้วยภูมิปัญญาเจ้าชาวชาวบ้านเนาะ <laughs> ดิ่งง่ายๆครับ
ยาสบาย
<laughs> ภูมิปัญญาชาวบ้าน <laughs> เรียบร้อยครับสามตน ต่อออกมาข้างนอก นี่กว้างเท่าไหร่พ่อใหญ่ต่อออกมาเมตรยี่เมตรครึ่ง ประมาณนะ
นี่ตัวกวงอ่ะ
เมตรกว่าๆ ยึดบนป่ะ
อืมต้นแบบ
มามาเดี๋ยวผมส่งให้มา
ย่องเลย แม่มันก็ เอ๊ะมันก่ออีกก็ รอตะปูวะ
หยุดหัวเศร้านะครับ หยุดหัวเศร้าบนไว้ก่อน ไม่ยึดเปล่าเพราะอย่างไรเอาจริงเลยป่ะ <laughs>
เอาจริง
ไหนอะพ่อใหญ่ ยังแข็งแรงพ่อใหญ่
โอ้ยเฟื่องถึงบ่
ย้ายมาอยู่ ที่แก่ๆกัน นี่กูซี่ต่างไว้นะครับสองคนนี้แก่ๆกัน น่ารักกับบัดดี้ต่างไว้ <coughs> ไม่ได้ตอกเล่นๆแล้วครับเอาจริงเลยครับตาปูซี่เลย
โอ้ยมีดจะใส่
อ่าครับเรียบร้อยครับ เสาสามเสาต่อออกมาข้างนอก แล้วก็ต่อ ก็เรียกอะไรตรงนะ คาน ออกมาประมาณเม็ดกว่าๆครับ ร้อนอากาศร้อนเลย บอกเย่ว่าก่อยว่ากันไหม ทำวันละนิดวันละน้อย แต่สังกะสีก็ก้นไม้แกหมดแล้วนะครับ นี่ครับแดดร้อนเปรี้ยงเปรี้ยงแล้ว ถึงเวลาหาไหนมู่ อันนี้แม่วัวแกนะครับตัวนี้ไม่ใช่วัฒนาเนาะ มันเกิดแล้วช่วงหน้าฝนถึงหญ้ามันน้อยครับ ก็เลยไม่ค่อยสมบูรณ์ นี่ก็เริ่มฟื้นกันนะจากตีแรกนะครับลุงเดียมาไม่ไม่มัน มันยืนไม่ได้นะครับช่วยปล่อยเย้ยไปยุ่งกัน อันนี้แข็งแรงขึ้นเยอะแล้วครับ แม่นางก็ฟื้นตัวแล้ว อืม เรียบร้อยครับ เดี๋ยวพอแยกก็กลับ เลือตีหยุดเจ้าตับปูอีกสองตัว ผมมาก่อนกับพอดีมาถึงเวลาอาหารในหมู่เลยครับยาม จะหมู่อวนสำหรับคลิปนี้แค่นี้นะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งกด ซับสไครบ์นะครับ แต่อย่ากดข้ามโฆษณานะประเดี๋ยวขากันนุ่มแม่หมู่อวน แล้วก็อย่าลืมกดติดตามช่องลุงเดียนะครับทีมหลังบ้านน้องอุ๋งอิงนะครับ ป้านางแม่บ้านน้องอุ๋งอิง ปลามกก็น่ากินม่านนะครับตองปนไปหน่อย แล้วก็บุญแอลแล้วแต่สีเฮ็ด เดิน โอ้เหนื่อย เจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับผม นี่ ไอ้หมูมันคอยอยู่แล้ว หมูกินยายัง ฮะหมูกินยายัง ฮะ เดี๋ยวนะครับประมาณหมูกินยากินอาหารกินยาก่อนนะครับไส้เลยอ่ะ บายบายครับเจอกันใหม่คลิปหน้า